อีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำให้ เจ้าหน้าที่หน่วยงานแล้วก็ชุดสืบทำหน้าที่ตรวจสอบร้านนวดไทยบางร้านในประเทศสวีเดนเป็นกรณีพิเศษนะคะนอกเหนือจากการที่เขาตรวจทราบ จากเส้นทางการเงินนะคะว่ามีการรับทำงานพิเศษก็คือตำแตงตำไทยกันตำแตงตำแครอทกันเนาะขายบริการเนี่ยมันก็จะมีอีกกรณีพิเศษก็คือในเรื่องของการฟอกเงิน ทำฟอกเงินดำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบว่ามีการนะคะมีการ ทำธุรกิจ ผิดกฎหมายในเรื่องของการ ขายหวยนะคะแล้วก็แชร์แล้วก็ปล่อยหนี้นอกระบบ ที่ดอกเบี้ยผิดกฎหมายค่ะตรงนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของการฟอกเงินดำนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นกรณีที่ตำรวจและก็ชุดสืบให้ความสนใจมากในการตรวจสอบเพราะส่วนมากพอจับร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนบางแห่งนะคะแล้วก็เขาก็จะเจอตรงนี้รวมไปด้วยนอกเหนือจากการจับได้ว่ามีการแอบขายบริการทางเพศกันลับหลังเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ยังสามารถจับ ในส่วนของการที่มีคนไทยนะคะ เข้ามาในประเทศสวีเดนมาในนามของนักท่องเที่ยว3เดือน6เดือนนะคะแล้วก็แอบมาทำร้านนวดคือรับเงินดำแอบมาทำงานผิดกฎหมายซึ่งคุณถือวีซ่าในนามของนักท่องเที่ยวค่ะตรงนี้ก็คือโดนไปด้วยแล้วเขาก็มีการตรวจสอบว่า ทุกร้านทุกครั้งเวลาจับก็จะเจอแบบนี้นะคะอาจจะไม่ทุกร้านไปแต่เขาก็จะเจอเนี่ยมันก็อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันว่าการที่จับ สุ่มเข้าไปแล้วก็ตรวจค้นนะคะก็จะเจอเนี่ยเลยค่ะก็คือการขายบริการทางเพศฟอกเงินดำทำธุรกิจผิดกฎหมายเนาะ ในหมวดของฟอกเงินดำเนี่ยไม่ว่าจะแชร์หวยแล้วก็ปล่อยหนี้นอกระบบแล้วก็เงินมาแปรสภาพเป็นสิ่งของเป็นกระเป๋าเป็นทองกันนะคะรวมทั้งจับได้ว่ามีคนไทยนะคะเข้ามาลักลอบเข้ามาในนามของนักท่องเที่ยวแต่แอบมาทำงานเป็นหมอนวดแล้วก็ รับเงินดำค่ะเพื่อที่จะเอาเงินกลับไปที่ประเทศเนาะคือมาในนามนักท่องเที่ยว3เดือน6เดือนแล้วก็มาแอบทำงานคือผิดกฎหมายทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แล้วเขาก็ตรวจสอบว่าเจ้าของร้านนะคะมีการหลีกเลี่ยงในการจ่ายภาษี เพราะเขาทำการตรวจสอบเงินรายได้ประจำปีนะคะ ร้านนวดจะไม่เข้าตามเกณฑ์คือจะอยู่ใต้เกณฑ์ตลอดก็คือทำให้ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ในความเป็นจริงนั้นพอเขาตรวจเขาพบเงินสดนู่นนี่นั่นเนาะทองรูปพรรณสิ่งของแบรนด์เนมเนี่ยเขาก็มองว่าคุณมีเจตนานะคะเจ้าของร้านมีเจตนาในการหลีกเลี่ยงในการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ สรรพากรก็ลงเหมือนกันค่ะก็โดนก็คือร้านนวดเนี่ยคือโดนไปด้วย แล้วก็ทำให้ ร้านนวดที่สายขาวทำสายตรงจริงๆนะคะโดนไปด้วยโดนแบบว่าโดนตรวจสอบไปด้วยแบบโดนหางเลขไปด้วยเนาะอันนี้ในหมวดของที่ตำรวจนะคะแล้วก็ชุดสืบแล้วก็ทางสรรพากรเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเป็นพิเศษก็คือ2กรณีนี้2หมวด2สาเหตุนี้ใหญ่ๆหลักๆนะคะแล้วก็ อย่างที่นิวแจ้งไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือนิวได้เข้ามาคลุกคลีแล้วก็ได้มาเห็นความผิดปกติ และความไม่เป็นปกติของ ร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนบางร้านนะคะอันนี้คือประสบการณ์ของนิวเองเห็นเองนะคะรับทราบเองแล้วก็ได้รับคำบอกเล่าจากอดีตอาชีพหมอนวดไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกจ้างแล้วก็เจ้าของร้านนะคะ มาบอกเล่าให้นิวฟังว่าบางร้านนะคะ บางร้านนวดในประเทศสวีเดนบางร้านนะคะเน้นนะคะมีการ ใช้ สูตรความเชื่อเก่าๆ นะคะในการเรียกลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าติดก็คือมีความเชื่อทางไสยศาสตร์ใช้ของต่ำนะคะภายในร่างกายผสมน้ำให้ลูกค้าดื่ม ซึ่งนิวจะถูกรุ่นพี่นะคะหมอนวดที่เอ็นดูนิวนะคะเขาจะเตือนนิวตลอดว่าเวลาไปร้านนวดน่ะไปคุยเรื่องงานหรือว่าไปหาเขาเนี่ยพยายามอย่าดื่มน้ำที่เขาเอามาให้ ไม่ว่าจะน้ำเปล่ากาแฟ ชานู่นนี่นั่นอย่าดื่มเด็ดขาดเพราะว่า คนเน้นบางร้านเนี่ยเพราะว่า เจ้าของร้านนะคะอาจจะเป็นลูกจ้างด้วยที่มีการสมรู้ร่วมคิดคือมีความเชื่อในสายเดียวกันนะคะสายแบบสายไสยศาสตร์สายดำเนาะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์สายไสยศาสตร์สายดำเนาะ คือจะนำของต่ำในร่างกายมาผสมน้ำและให้เราดื่ม เพื่อมีความเชื่อว่าเราจะได้รักเราจะได้หลงเนาะเป็นการจับลูกค้าเป็นการสูตรทำให้ลูกค้าหลงแล้วก็ทำให้นิวหลงเนาะประมาณนั้นคือเป็นสูตรความเชื่อของเขาเพื่อให้ลูกค้าติด แต่ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเขาก็มีการอธิบายว่าลักษณะร้านเป็นแบบนี้ส่วนมากจะมีความเชื่อแบบนี้แบบว่าสายดำเนาะมนต์ดำแต่ว่าคนที่ทำนะคะบางร้านเนี่ยเขามีความเชื่อในแต่ละภาคเราเจาะจงไม่ได้นะคะเพราะบางร้านเขาก็มีความเชื่อแตกต่างกันไปแต่ตรงนี้คือประสบการณ์ที่เขา เล่าให้นิวฟังแล้วก็นิวก็เคยได้สัมผัสกับคนที่มีความเชื่อตรงนี้ถึงขั้นแบบเดินทางไปเมืองไทย ไปเอาของแบบว่าไปเอาของนู่นนี่นั่นเอามาเพื่อที่จะมา เรียกลูกค้าต้องทำพิธีกันนู่นนี่นั่นเนาะตรงนี้นิวก็ได้เข้าไปสัมผัสนิวไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าสิ่งที่พี่เพื่อนๆเขาแนะนำให้นิวมาบอกนิวเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่นิวมีความเชื่อว่า เพราะนิวเคยเห็นกับตาตรงที่ว่าเขามีความเชื่อในเรื่องของการไปเอาของไปเอาแบบว่าไสยศาสตร์สายดำนะคะมาทำพิธีแบบเหมือนเขามีความเชื่อทำของแย่งแกล้งกันร้านเหมือนร้านที่แบบคู่แข่งกันแย่งลูกค้ากันเนาะแล้วก็ในมุมกลับกันก็ทำของเพื่อให้ลูกค้ารักลูกค้าหลงในการเรียกลูกค้าเนาะแต่ว่าในส่วนของการที่เอาของต่ำในร่างกายผสมน้ำให้ลูกค้าดื่มนิวยังไม่เห็นกับตาแต่นิวก็ไม่กล้าที่จะดื่มเพราะมันได้รับ ข้อมูลตรงนี้มาเนาะเพราะว่าบางร้านเราไปเนี่ยเราเห็นเราก็รู้สึกว่ามัน ดูจากลักษณะการ ตกแต่งร้านดูลักษณะของ เจ้าของร้าน พนักงานดูมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบว่าไปในแนวซะแบบว่าขาวสะอาดสักเท่าไหร่สายขาวสักเท่าไหร่เราก็จะระวังนิวก็ตัวเองนิวตัวนิวเองก็จะระวังอันนี้ต้องบอกตรงๆว่านิวจะระวังตรงนี้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรให้เราดื่มให้เราทานเนาะตรงนี้นิวก็จะระวังตรงนี้นิวเชื่อว่ามันอาจจะมีแต่นิวไม่สามารถเจาะจงได้ว่าใคร ร้านไหนนะคะแต่ว่ามีการพูดบอกต่อกันมาซึ่งนิวเชื่อว่าคนที่มีความเชื่อสายนี้รู้ทราบว่านิวหมายถึงอะไรนะคะแต่นิวไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ถ้า นิวสามารถพิสูจน์ได้นิวก็อยากจะเตือนว่ามันไม่ควรที่จะทำนะคะเพราะว่าเราตรงเนี้ยเรา มันเป็นสิ่งที่ มีผลต่อร่างกายมันเป็นเชื้อโรคเนาะคุณไม่ควรที่จะมีความคิดในเชิงแบบว่าอะไรอะ แปลกอะมีความเชื่อที่แปลกเนาะนิวมองว่ามันไม่สมควรที่จะทำเพราะตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาตรวจสอบได้เนี่ยทางหน่วยงานเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้อุปโภคบริโภคหรือเปล่าหน่วยงานสาธารณสุขเนาะในเรื่องของการอนามัยความสะอาดเนี่ยตรงเนี้ยเขาอาจจะเข้ามาตรวจสอบก็เป็นได้นะคะตรงเนี้ยต้องระวังนิวก็อยากจะเตือนไว้อย่ามีความเชื่อผิดๆแล้วเอาอะไรให้ลูกค้า ดื่มให้ลูกค้าทานและมีความเชื่อว่าเป็นสูตรในการเรียกลูกค้าให้ลูกค้าหลงให้ลูกค้าติดตรงนี้นิวว่าความเชื่อเก่าๆตรงนี้ควรที่จะหยุดเนาะแล้วก็ทำให้มันสะอาดทำเดินสายให้มันสะอาดเนาะเพราะมันจะมีผลกระทบอย่างนิวพอได้รับฟังมานิวก็แบบว่ารู้สึกแบบไม่กล้าแล้วรู้สึกแบบกังวลว่าเขาจะเอาอะไรให้เราดื่มเราอะไรให้เราทานแล้วก็รู้สึกกังวลแล้วเพราะเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เราก็กลัวเนาะเพราะว่านิวเชื่อเห็นเขาบอกกันเห็นเขาพูดกันนิวเองก็เชื่อว่า หมอนวดทุกคนเขามีครูเขามีการนับถือแต่คุณจะนับถือในสายในแบบไหนอันนี้เราพิสูจน์ไม่ได้เราก็แล้วแต่คนมีความเชื่อนะสายนั้นๆเนาะแต่นิวไม่ได้ดูถูกนิวไม่ได้แบบว่าลบหลู่นะคะแต่ในความหลักของความเป็นจริงเนี่ยคุณควรที่จะ ยังไงอะ ถ้ามีครูก็ขอให้มีครูในเส้นทางของสายขาวโดยตรงเนาะแบบเคารพให้มันขลังแบบในทางที่ถูกอย่าเคารพแล้วก็สร้างความขลังในทางที่ผิดแล้วแบบว่ามีความเชื่อที่แบบว่ายังไงอะ แปลกประหลาดไปนะคะ ตรงนี้นิวก็อยากจะ มาแบ่งปันในเรื่องของ หมอนวดนะคะ ที่นิวเคยมีประสบการณ์ แล้วก็ในมุมกลับกัน แล้วก็ในเรื่องของที่ สาเหตุที่หน่วยงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะสรรพากรชุดสืบเกี่ยวกับคดีพวกฟอกเงินนะคะ เขาให้ความ เพ่งเล็งกับ ร้านนวดไทยในประเทศสวีเดนบางร้านเป็นพิเศษนะคะ ก็คือสาเหตุนี้ค่ะ ยังไงนิวก็ต้องขอฝากคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เวลาหมดแล้วอย่าโดนตัดแบบ อัตโนมัติเนาะ ยังไงต้องขอลาไปก่อนกับเพื่อนๆจ๋า พูดไทยไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โดนตัดแล้ว 10 นาทีพอดี บ๊ายบายค่ะ